ว่าฟองสบู่ของเศรษฐกิจตอนนี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่
อืมฮึ
พบกันช่วงหน้าครับ
ครับ ครับกลับเข้าสู่ช่วง KS Investment Academy ครับ
ครับผมนะครับเรามาคุยกันต่อ
เรื่อง
นะครับว่าเราจะทำฟองสบู่ยังไง
สบู่ยังไง <laughs> คุณนำคุณคนเดียวนะครับผมไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่ ใช่นะก็คือว่าเราจะมาดูว่าณปัจจุบันเนี้ยฟองสบู่ที่คนพูดกันบ่อยๆนะครับคำศัพท์ที่ว่านี้
ครับ อืม ครับ
บอกว่ามันจะแตก หรือว่ามันจะไม่แตก
ครับ อืมฮึ
เรามีวิธีการดูอย่างไรเพราะว่าถ้าเผื่อมันไม่แตก เศรษฐกิจมันดีขึ้นดีขึ้นหลายท่านจะเสียโอกาสในการลงทุนเพราะว่านี่คือจังหวะการลงทุนที่ดีที่สุดนะแต่เมื่อไหร่แตกปุ๊บ กังวลเหมือนกันว่าคนจะกล้าเกินไปนะคุณกวีจะมีวิธีการดู
คือที่เราหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาสอนเนี่ยสาเหตุหลักๆเลยมันเกิดขึ้นจากว่าวันนี้เราจะเริ่มเห็นตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันก็จะเกิดคำถามอยู่ตลอดเวลาครับว่าฟองสบู่แตกไหมฟองสบู่แตกไหมฟองสบู่แตกไหม
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
แล้วจริงๆแล้วในภาพเศรษฐกิจที่แท้จริงเขาดูกันยังไงเหรอไอ้คำว่าฟองสบู่เนี่ยในเศรษฐกิจจริงๆเนี่ยจะแตกมันจะแตกแล้วมีสัญญาณอะไรที่พอจะบ่งบอกได้ไหมว่าสัญญาณฟองสบู่จะมาแล้ววันนี้เราจะมาเรียนรู้กัน
ก็ดูกันง่ายๆเลยนะท่านผู้ชมนะครับก็ดูว่าเมื่อไหร่พอฟองขึ้นไปเนี่ยปุ๊บแล้วมันใกล้ๆมันจะแตกแล้วมันขึ้นไปข้างบนแล้วใกล้แตกแล้วก็มองก็แตก
เดี๋ยวคุณพูดถึงฟองสบู่อะไรเนี่ย
ง่ายๆงั้นดีวะ ก็เนี่ยฟองสบู่ไง
เรามาเอากระดานดำ
<laughs> ดูว่าเศรษฐกิจว่าเป็นยังไงเป็นยังไงกันบ้าง
เรา มาเอากระดานดำมาสอนกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง
ครับผมอ่ะ กระดานดำเลื่อนครับ
นะครับ จริงๆเมื่อ
นี่ auto นะระบบ auto
นี่ครั้งที่แล้วนี่เขาคนผู้ชมเมื่อคราวที่แล้วนี่เขาไม่ได้ชอบคุณกับผมเลยนะ
ครับผมเขาชอบกระดาน
เขาชอบกระดานดำเลยฮะ
ผมว่าเขาชอบกระดานเขียวมากกว่า
กระดานเขียวจริงๆ
ไม่ชอบกระดานเขียวชอบกระดานเขียวตรงนี้เป็นยังไง
นี่คือสิ่งที่เขาชอบที่สุดแล้วที่เขาดูชมคือคนชมเรื่องนี้มากบอกว่าอย่าเอาออกนะกระดานดำตรงเนี้ย
ครับผม ฮะ จะได้ไม่ต้องแบบดูเราอย่างเดียวไม่ดูกระดานอ้าวเป็นไงคุณจะวาดยังไง
ครับผม เรามาดูกันนิดนึงนะว่าจริงๆผมจะวาดรูปให้ดูก่อนว่าอันเนี้ยคือถ้าสมมตินั่นนี่คือเศรษฐกิจ
ครับ โอ้โหคุณทำได้สวยงามมากสวยงามมาก
เนียนไหม คือสัปดาห์ที่
ถ้าเป็นลายมือเมื่อไหร่ก็เสร็จอะ
<laughs> แล้วมีคนบอกว่าลายมือเนี่ยไปปรับปรุงหน่อยผมก็เลยบอกว่าวันนี้อาทิตย์นี้เราไม่เขียนแล้วกัน
ครับ เขียนน้อยๆหน่อย
เราเขียนเราวาดเอานะครับอันเนี้ยคือยังไงก็ต้องเขียนอ่ะอันเนี้ยคือเศรษฐกิจ
เป็นไง แปลว่าอันนี้คือสกิดต่ำๆขึ้นมาสกิดที่สูงขึ้น
ใช่ อันนี้ฟื้นตัวอันนี้
ไม่ใช่วาดภูเขานะ
ลดลง อันนี้คือจริงๆไม่ใช่
ไม่ใช่วาดภูเขาไหม นี่คืออะไร
ไม่ใช่ฟองสบู่ด้วยนี่ที่เขาเรียกกันว่าการขยายตัวของเศรษฐกิจนี่คือการขยายของตัวของเศรษฐกิจ
ที่เขาประกาศมา ทุกไตรมาสทุกเดือนอะไรก็ว่าไปอย่างนี้นะ
ใช่ ใช่แล้วมาดูอีกตัวเลขหนึ่งนี่คือตัวเลขการขยายตัวของเศรษฐกิจนะ 4% 5% นี่คือขึ้นอันนี้ก็อะไรก็ลงมาอันนี้ก็คือตอนนี้ที่เราเจอภาวะเศรษฐกิจตกต่ำก็คือช่วงนี้
อ๋อขึ้น มันคือมีขึ้นไปแล้วก็ลงมาขึ้นไปแล้วก็ลงมา อ๋อ เทียบกันอะไรมีเทียบด้วยเหรอ
ผมขอวาดอีกตัวหนึ่งเป็นเส้นปะจะได้เห็นชัดๆ
เส้นปะเส้นปะ
เป็นไงล่ะผมวาดสุดยอดไหม
สุดยอดสุดยอด
เห็นไหมผมนี่เดี๋ยวก่อนนะ
ไอ้ที่วาดเนี่ยเก่ง
ผมฝึกมาประมาณ3วันนะเพิ่งจะมาวาดวันนี้เอาชัวร์ๆว่าไม่น่าจะวาดผิด
อ๋อฝึก เหมือนตอนเรียนหนังสือตอนชั้นประถม
อันเนี้ยเส้นอะไร อันเนี้ย
เส้นปะไง
ไม่
ก็นี่ไงเส้นปะ
ขอบคุณมากฮะ
อ๋อฮะ
อันเนี้ยก็เรียกว่าเส้น นี่ลายมือเริ่มมาแล้วนะ
เริ่มกันมาแล้ว
ลายมือเริ่มมาแล้วอันนี้เขาเรียกว่าเส้นเงินเฟ้อ
Inflation
โอ้โหเท่มากคุณไปเขียนมาคุณเขียนมา
โอ้โหเก่งมากเก่งมาก
inflation เขียนมาเขียนมา
ไม่เอาไม่กล้าเขียนนะผิด
อันนี้คือเส้นเงินเฟ้อ
เงินเฟ้อเงินเฟ้อ
อันนี้คือตัวเลขเศรษฐกิจคำถามคือเดี๋ยวผมอธิบาย
อ๋อ ต้องดูประกอบกันใช่ไหม
ตอนแรกก่อนนะ
ครับผม
ทำไมเงินเฟ้อ ถึงขึ้นมาทีหลังตอนเศรษฐกิจขึ้น
อ๋อมันตามมาตามมา
มันตามมาทีหลังผมอธิบายง่ายๆตรงนี้นะ
อืม ครับ
ตอนที่ช่วงเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวเนี่ย
อ่า
ตอนนั้นเนี่ยโรงงานส่วนใหญ่ถูกปิดถูกไหมหรือว่าผลิตสินค้าเนี่ยไม่เต็มกำลังการผลิต
อ๋อ ครับ อืม ครับ
พอผลิตสินค้าไม่เต็มกำลังการผลิตปั๊บ
อืม
มันก็ยังเหลือปริมาณที่จะผลิตได้อยู่ใช่ไหมเพราะนั้นพอเศรษฐกิจเริ่มฟื้นเนี่ย
อืม ครับ
ความต้องการสินค้าเพิ่มขึ้น
อ๋อ
โรงงานยังผลิตได้อยู่ไหม
ผลิตเพิ่มขึ้นอีกมีผลิตเพิ่ม
ผลิตยังผลิตได้ยังมีกำลังการผลิตเหลือไง
แต่ว่าอาจจะไม่ทัน
ยังไม่
กับความต้องการ
แต่ว่าคือแรกแรกเนี่ยยังทันอยู่
อ๋อ
ถูกป่ะแรกๆยังทันอยู่สาเหตุเพราะแรกๆเพราะทันเพราะอะไรเพราะกำลังการผลิตเหลือไง
ครับ อ่าอ่า
เพราะตอนที่เศรษฐกิจตกต่ำอ่ะเขาผลิตไม่เต็มร้อย
อ่า มีอยู่100 ตอนแรกใช้20 30 40 อืม
40อ่ะ พอเศรษฐกิจพอเริ่มผลิตสินค้าช่วงแรกยังใช้ทันเงินเฟ้อยังไม่มาไง
ครับ อ๋อ
เพราะสินค้ายังมีพอ
ราคาสินค้ายังเท่าเดิม
ราคาสินค้ายังเท่าเดิม
ครับ
พอเศรษฐกิจเริ่มฟื้นเอาละเริ่มผลิตไม่ทันละ
อ่า อ่าฮะ
เริ่มผลิตไม่ทันก็ต้องไปขยายธุรกิจ
อ๋อ
ขยายธุรกิจขยายทันไหม
ไม่ทัน
ไม่ทันพอไม่ทันปุ๊บสินค้าก็เริ่มขาดตลาด
เก็บตังค์ดีกว่าเก็บตังค์เอาราคาแพงขึ้นอ่าอ่า
พอสินค้าเริ่มขาดตลาดเงินเฟ้อค่อยเริ่มมาไง
ครับผม
เพราะนั้นเงินเฟ้อเนี่ยมันจะห่างจากเศรษฐกิจในประมาณ6เดือน
อ๋อ6 เดือน
เนี่ยประมาณเนี่ย
อืม
ประมาณ6เดือนประมาณตรงนี้โดยประมาณนะ
โดยประมาณนะประมาณนะนี่คือเฉลี่ยอาจจะ3 เดือน4 เดือนก็แล้วแต่
ครับผมภาพนี้สำคัญมากภาพนี้สำคัญมาก
ครับ อ๋อ
ถ้ามองกันจริงๆในฐานะใน
ครับ
bubble ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยถ้าจะดูว่า
เออ
bubble จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่หรือ
มาดูเลยว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ฟองเดี๋ยวพูดภาษาอังกฤษฟองสบู่จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยให้ดูตรงนี้
เออ
ว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเริ่มเห็นนะครับถ้าเราเริ่มเห็นเศรษฐกิจเนี่ยเร
เออ เออิ่
มหักหัวลง
อ๋อ
เริ่มขึ้นจุดสูงสุดนะแล้วเริ่มหักหัวลงแล้วเงินเฟ้อเนี่ย
ครับ เริ่มยังขึ้นต่อ
ยังขึ้นต่อ
โอ้ก็คือ
นะครับ
ก็คือเงินเฟ้อมากกว่า GDP เมื่อไหร่ อันนั้นคือจุดตัด
ใช่ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เงินเฟ้อ ตรงนี้เส้นนี้มากกว่า
อ๋อ ครับ อ๋อ
การขยายตัวของเศรษฐกิจเมื่อไหร่
อ่าฮะ
เมื่อนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องเริ่มกังวล
โอ้
ว่ามันจะเกิด bubble ไหมเพราะเศรษฐกิจเริ่มขยายตัวลดลงเนี่ยแต่เงินเฟ้อมันยังขึ้นไงคุณต้น
อ่า ครับผม
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเศรษฐกิจชะลอตัวแต่เงินเฟ้อขึ้นหมายความถึงว่าอะไรหมายถึงว่าคนเราเริ่มมีรายได้ลดลง
อืม ครับ
คนเราพอเริ่มมีรายได้ลดลงแต่ราคาสินค้ากลับเพิ่มขึ้น
อ่า พูดง่ายๆคือว่ามันขึ้นขึ้นงี้ก็เหมือนกับต้องไปกู้อ่ะคือเงินไม่มีแล้วกำลังแต่ว่ามีการบริโภคมีการต้องการลงทุนแต่ว่าเงินไม่พอราคาสินค้ามันปรับตัวขึ้นไปค่อนข้างเยอะแล้ว
ใช่ ครับ แล้วที่สำคัญก็คือเวลาเงินเฟ้อขึ้นมาช่วงนี้เนี่ยให้จับสัญญาณให้ดีนะครับเพราะเงินเฟ้อขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มเห็นทิศทางอัตราดอกเบี้ยมีการปรับเพิ่มขึ้น
ครับ เออ ครับ อ๋อ
พอทิศทางอัตราดอกเบี้ยมีการปรับเพิ่มขึ้นตรงนั้นแหละเริ่มจะเป็นสัญญาณว่าเราต้องระมัดระวังซึ่งถ้าถามวันนี้
ก็ ครับเดี๋ยวมาคุยกันว่าเงินเรามองดอกเบี้ยยังไงในสัปดาห์หน้านะโดยเฉพาะประเด็นที่น่าสนใจคือว่าวิธีการดูนะว่าจะเป็น
คราวนี้ถ้า
ฟองสบู่ไม่ฟองสบู่คือดูตัวนี้
ครับใช่ครับ
หลายคนที่บอกชอบเทคนิคนี่ชัดเจนเลย
อืม
นะแต่ว่าเวลาที่เขาประกาศเขาไม่ประกาศแบบกราฟอย่างเงี้ย
ครับ
เขาประกาศเป็นตัวเลข
อ่าฮะเราต้องตาม
ถูกไหมเขาประกาศเป็นตัวเลขว่าเดือนนั้นโอเคเดือนมกราเป็นยังไงกุมภาเป็นยังไงตัวเลข
ครับ
GDP เป็นยังไงเมื่อไหร่ก็ตามพอเราเห็นตัวเลขเงินเฟ้อผมใช้คำว่าเงินเฟ้อ
เงินเฟ้อ
เริ่มมากกว่า GDP เดือนไหนแหละ
ครับ
เดือนนั้นแหละมีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ย ฟองสบู่ อาจจะไม่แตกก็ได้
อาจจะเริ่มใกล้ ยังไม่แตกจะเริ่มต้นยังไม่แตก
อาจจะแบบเบาๆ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 แต่ว่าถ้าเกิดไม่ทำอะไร
ครับ
มันอาจจะแตก
อือฮึ
เหมือนเราตอนที่เกิดในปี 1997 ของเรา
ใช่
นะครับ
ครับคราวนี้เรามาดูกันว่าในฐานะที่คุณต้นเป็น Momentum Investor
คือ MI
MI Momentum Investor
MI ครับผมของคุณเป็น
ที่เข้าออก
VI
ผมเป็น VI คุณต้นมองรูปนี้ยังไงจะเข้าลงทุนช่วงไหน
ครับผม คือผมก็จะลงทุนง่ายๆเลย
ครับ
ผมชอบเทคนิคนะฮะ มองเห็นว่าโอเคว่าเมื่อไหร่ก็ตามพอเงินเฟ้อเริ่มตัดตรงนี้ ผมเอาตรงนี้
เงินเฟ้อเริ่มตัดตรงนี้
หมายความว่า GDP เริ่มขึ้นเริ่มแซง
อู้แต่มันดูยากเนาะ
เงินเฟ้อแต่ตรงเนี้ยคือ GDP เริ่มแซง
อ๋อเริ่มแซงเงินเฟ้อ
เงินเฟ้อเริ่มจะชะลอตัวตรงนี้คือจุดต่ำที่สุดที่
ครับ
MI จะเข้า
แล้วขาย
MI จะเข้าพอเข้าเสร็จปุ๊บก็ขายก็ตัดง่ายๆอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็ขายอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วตรงนี้ยังไม่ใช่ผมก็ถือต่อไปถือต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าองค์ประกอบของ
อืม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 
GDP นี่เรื่องนะเดี๋ยวเรามาสอนกันในอีกครั้งต่อครั้งต่อๆไปแต่ณวันนี้คือผมเอาง่ายๆคือซื้อตรงนี้
ครับ ครับ
ขายตรงนี้เก่งจริงๆนะ
อ่า ถ้ามันทำได้เนาะ
ทำได้ไงแต่จะทำหรือเปล่า
เออฮะ เออ
ถึงเวลาจะทำหรือเปล่าเพราะส่วนใหญ่คือถึงตรงนี้โอ้โหทั้งโลกเหมือนเมื่อก่อนปีที่แล้ว
ครับ ไม่มีใครซื้อตอนนั้น 380 subprime ตอนนั้นจำได้
โอ้โหไม่เอาหรอกเพราะว่า ภาพของภาพรวมไม่ดีเหมือนกันตรงนี้นะอย่าลืมนะผู้ชมนะฮะจะมีแต่ข่าวดี
ครับ อืม
ข่าวดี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 แล้วคนกล้าหมดเลย เมื่อไหร่กล้าหมดเลยทั้งประเทศนะบอกอยากจะลงทุนในหุ้นนะหรือว่าอยากจะลงทุนอะไรต่างๆระวังแล้ว
ครับ
VI ของคุณนะ
โอ้ย
เวลาจะลงทุนคุณลงทุนยังไง
จริงๆจริงๆถ้าเป็นนักลงทุน value investor เราก็ต้องมองว่าช่วงเวลาที่น่าสนใจซื้อหุ้นที่สุดก็คือช่วงเวลาที่หุ้นถูกที่สุดช่วงที่ถูกที่สุดนะครับคำถามว่าคือช่วงเวลาหุ้นที่ถูกที่สุดมันอยู่ตรงไหนแน่นอนครับมันจะอยู่ตรงช่วงแถวๆนี้
ครับ ตก ถูกหัว ครับ อ๋อ
นะครับช่วงแถวๆนี้
อ๋อคุณซื้อก่อนผม
คือ
คุณต้องซื้อก่อนผม
สังเกตให้ดีนะต้องซื้อก่อนใช่
เพราะคุณ
สาเหตุเพราะว่าคุณต้นจะรอเพราะว่าคุณต้นเป็น momentum investor คุณต้น
ใช่ตัดปุ๊บคือซื้อเลย
คือจะรอว่าสัญญาณชัดๆแล้วเราลุยเลยเพราะลุยแล้วไปต่อแต่
ใช่
value investor จะไม่จำเป็นต้องรอนะครับแล้วเราเห็นว่าราคาถูกเพราะปกติแล้วเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยจะวิ่งนำเศรษฐกิจไง
อ๋อ แค่นี้ สังเกตไหมท่านผู้ชมนี่นานกว่าผมนะผมซื้อปุ๊บขึ้นปั๊บเลยอันนี้ซื้อปุ๊บแล้วก็
นะ ไม่แต่คุณจะรู้ได้ยังไงว่าตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
รอ ก็รู้ไงพอ GDP มันขึ้นผมก็
แล้วถ้ามันผิดอ่ะ แล้วถ้ามันผิดอ่ะ
ผิดก็ผมก็ขายทิ้งใช่ใช่ใช่ก็ใช่ไงผิดก็ผิดเพราะรอบใหญ่
ผิดก็ขาย ง่ายดีเนอะซื้อขายแต่ผมจะดูว่า ช่วงผมจะทยอยซื้อแถวๆนี้แหละ
อ๋อ
คือถ้าเราจะไม่ได้ซื้อทันทีนะท่านผู้ชมเราจะค่อยๆทยอยซื้อ
ครับ มีร้อยก็ไป
ค่อยๆทยอยเก็บไปเรื่อยๆในสถานที่เศรษฐกิจเริ่มลดลงแล้วสังเกตได้ดีนะครับเราจะซื้อตอนที่เศรษฐกิจลงและลงพร้อมกับ
ทยอยไป ครับ เงินเฟ้อ
เงินเฟ้อเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นเงินเฟ้อลงเศรษฐกิจลงนั่นนะฮะเป็นจังหวะที่ดีแต่ห้ามเลยนะครับ
อ่าฮะ ครับ เพราะ เขาจะมีการประกาศลดดอกเบี้ยถูกไหม
ใช่ ห้ามเลยห้ามตอนที่เศรษฐกิจลงแล้วเงินเฟ้อ ขึ้น
ครับ
อันนี้อันตรายที่สุดเรารอสัญญาณว่าเมื่อใดก็ตามเศรษฐกิจเริ่มลดลงและเงินเฟ้อเริ่มลงตาม
ครับ ครับผม
ตรงนี้ครับเป็นจุดที่เราควรจะต้องเริ่มทยอยสะสม
โอเคนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผู้ชมนะครับไปลองดูว่าภาพของ
ครับผม
ฟองสบู่นะครับจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยวิธีการดูง่ายๆนะครับดูง่ายปฏิบัติได้แต่ท่านจะเอาจริงหรือเปล่าเพราะว่าตัวเลข2ตัวคือ
ครับ
GDP แล้วก็อัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันประกาศกันทุกเดือน นะครับแต่ว่า GDP ข้อเสียคือประกาศทุกไตรมาส
แล้ว ครับ ครับ
3 เดือนประกาศทีเมื่อไหร่ก็ตามเราเห็นเริ่มจุดตัดก็คือว่าตัวเลข GDP ยังขึ้นอยู่แต่อัตราเงินเฟ้อแซงไปเรียบร้อยแล้วอันนี้ต้องระวัง
อืม ครับ อืมครับ
นะครับอันนี้ต้องระวังแต่ณวันนี้คือยังไม่ต้องระวังเท่าไหร่
ครับผม
นะครับอันนี้คือวิธีการที่เราจะ แนะนำนะครับแล้วก็สไตล์ VI อย่างคุณกวีสไตล์ MI อย่างผม เลือกเอาว่าท่านชอบสไตล์แบบไหนนะครับแต่ณจุดนี้ผมคิดว่าการลงทุนแบบนี้ถือว่าท่านเข้าใจว่าฟองสบู่คืออะไร
ครับ แต่ผมขอสรุปนิดเดียวนะฮะว่าช่วงเวลานี้เรายังเห็นตัวเลขเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยยังโตสูงกว่าเงินเฟ้อเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังคิดว่าถ้ามองในแง่ของตัวเลขเศรษฐกิจก็ยังไม่คิดว่าจะเกิด
ครับ ครับ เอาง่ายๆตอนนี้คือ
นะครับ
GDP 5 โต 5 เงินเฟ้อ
ครับ
3 ยังมากอยู่ยังไว้ได้
อ่าฮะ ครับ ครับผมครับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเราจะมาคุยกันภาพตลาดหุ้นในสัปดาห์หน้าครับ
และก็หุ้นแนะนำนะครับพบกันช่วงหน้าครับ
ครับ